สวัสดี สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุมสุขคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบ้านนาออนทัวร์เด้อเดี๋ยวคลิปนี้จะมาเดินตลาดเช้าบ้านแหลมนะทุกคนเนาะ กำลังจัดงานส่วนตรุษจีนนะทุกคนเนาะ โอเคเดี๋ยวบ่าวบ้านนาจะลองกลับหน้ากล้องให้ทุกคนแล้วบรรยายไปนำนะทุกคนเนาะ โอเคเดี๋ยวเราลองกลับหน้ากล้องก่อน สวัสดีสบายดีสุขุมสุขคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบ้านนาออนทัวร์เนาะ โอเคนะทุกคนนี่คือว่าเป็นงานปี สองพันยี่สิบสี่ นะทุกคนเนาะ สองพันยี่สิบสี่นะที่ตลาดบ้านแหลมเด้อทุกคนเนาะจุดนี้จะเป็นจุดรถสินค้าเป็นจอดนะทุกคนเนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็นวินโดยสารรถโดยสารนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวบ่าวบ้านนาจะลองเดินตรงนี้เด้อคลิปก่อนบ่าวบ้านนาเคยไปแล้วนะทางนี้เนาะ แต่คลิปนี้บ่าวบ้านนาจะลองมาเดินทางนี้เนี่ยเพราะว่าเป็นจัดงานเด้อทุกคนเนาะ ส่วนทางนี้เป็นทางเข้ากรุงเทพมหานครนะขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพเด้อทุกคนนะ เอ่อตลาดบ้านแหลมนะทุกคนนะการถ่ายคลิปบ่าวบ้านนาก็สิบ่ได้โฟกัสหน้าตาผู้คนเด้อ นี่ทางเข้าโซนนี่ก็จะมีเซเว่นนะทุกคนนะเซเว่นแล้วก็มีศูนย์ยาร้านอาหาร เซเว่นก็จะมีสองเซเว่นนะทุกคนเนาะเข้ามาด้านใน เนี่ยมาตรงนี้ก็จะเป็น ที่เพิ่นจัดงานเนาะส่วนนี้ก็จะเป็นโซนของตลาด นะทุกคนเนาะตลาดเช้า น่าจะเป็นที่พัก นี่ทุกคนตลาด จอดเลย ส่วนนี้จะเป็นโซนของตลาดเช้านะออกไปก็จะมีแผงกันไว้เออเพื่อว่าบ่ให้ คนออกมาวางของกินพื้นที่เนาะจะอยู่เป็นโซนไว้โซนมัน เดินเข้ามาเรื่อยๆก็จะมีตู้ ที โอ ที เนาะแล้วก็เอาออกนะเอาบุญเติมเข้าไปนะเอาบุญเติมเข้ามาแทน นะทุกคนตัวนี้ก็จะมีธนาคารกรุงไทย นะทุกคนเนาะแล้วก็ ธกส ส่วนทางนี้ก็จะเป็นโรงงานน้ำแข็งนะทุกคนเนาะโรงงานน้ำแข็ง นี่ตลาดก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนเนาะช่วงเช้าเพิ่นก็ยังบ่ทันได้เปิดตลาดเช้านะทุกคนเนาะ เซเว่นอีเลฟเว่นโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปซื้อน้ำในเซเว่นนะ โอเคนะทุกคนนี่ก็ว่าเป็นตลาดเด้อช่วงเช้าเพิ่นก็ยังบ่ทันได้เปิดหลายเด้อทุกคนในช่วงเช้าเนาะ ในส่วนโซนนี้ก็จะเป็นหน้าด่านของตลาดบ้านแหลมนะทุกคนเนาะ ตรงข้ามก็เป็น กัมพูชาเด้อทุกคนเด้อ เกในส่วนด้านโซนนี้โซนด้านหลังก็จะเป็นโซนของตลาดสดเนาะทุกคนเนาะมันก็จะขายของเดี๋ยวเรามาหาลองซื้อเดินตลาดแถวนี้เด้อทุกคนนะ เดี๋ยวนะทุกคนเดี๋ยวเราเข้าประตูสามนะทุกคนเนาะส่วนนี้เดี๋ยวจะมาดูแต่ ทางตลาดสดเพิ่นเด้อทุกคนนะตลาดสดเพิ่นขายเนาะ เดี๋ยวพาเลาะไปเรื่อยๆครับก็จะถ่ายแบบตัดไปตัดไปเนาะ โซนนี้จะเป็นโซนผักเป็นโซน ผลไม้เด้อทุกคนนะด้านหลัง โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาเดินรอบสองตอนสายๆนะทุกคนเนาะตอนนี้ก็เวลาเก้าโมงเด้อทุกคนนะ ตอนนี้ตลาดมันก็เริ่มเปิดเต็มที่แล้วทุกคนนะ โอเคทุกคนโซนนี้จะมีแต่กระเป๋านะทุกคนเนาะกระเป๋าหูเพียบเลย มีหลากหลายให้เลือกเลยนะกระเป๋า
จ้าหมดกิโลกิโลห้าสิบ អានេះមួយរយប៉ែតទេអូនគោយកនេះមួយរយប៉ែត មួយរយសាមសិប បើយើងខាងនេះបួនគីឡូ
โอเคนะทุกคนนะเนี่ยเราก็เดินมาโซนด้านล่างโซนนั้นก็จะเป็นโซนผลไม้เด้อทุกคนนะโซนผลไม้นะ คิว สาม คิว สี่ นะทุกคนนะโซนนี้จะเป็นร้านขายน่าจะเป็นขายส่งเนาะทุกคนเนาะ อ่า เอาบริการห้องน้ำ ส่วนนี้จะมีโซนห้องน้ำด้านหลังเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะลองเข้าไป บริการทางนี้ก่อนเนาะ นี่การถ่ายคลิปบ่าวบ้านนาก็สิบ่ได้โฟกัสหน้าตาผู้คนเด้อทุกคนนะเพื่อว่ารักษาสิทธิส่วนบุคคลเนาะทุกคนเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวบ้านนาออนทัวร์เด้อ โอเคเนาะทุกคนโอ้แถวนี้ก็มีโรงงานผลไม้ดองเนาะทุกคนเนาะ นี่แถวนี้พนักงานเพิ่นก็จะมาสวนเนาะทุกคนเนาะช่วงเช้า เพิ่นก็จะมารับเอาลูกลูกน้องเนาะทุกคนเนาะตกเย็นเพิ่นก็จะมาส่งกลับบ้านมื้อเช้าก็มารับเป็นงานประจำวันทั่วไปเนาะทุกคนเนาะ ไปกันบ่ สวัสดีสบายดีสวัสดีสบายดีสุขสุขคนเนาะสำหรับคลิปนี้ที่บ่าวบ้านนาถ่ายเดินตลาดบ้านแหลมก็จะได้จบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวบ้านนาออนทัวร์เนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสบายดีสวัสดีครับบ๊ายบาย ไปกันบ่